ใน พระไตรปิฎกหรือว่าในพระสูตรที่เราสาธยาย พระสูตร ล่าสุด ว่าด้วยสัมมัปปธานสี่ ความเพียรสี่อย่าง ซึ่งเรา หลายท่านก็คงจะจำได้ เพราะว่าเราได้สาธยายมาในหลายพระสูตรแล้ว สัมมัปปธานหรือความเพียรชอบสี่อย่างนี้อยู่ในอริยมรรคมีองค์แปด ก็คือสัมมาวายามะ มีความเพียรสี่ประการนี้ ใน ทุกพระสูตรนะ ว่าด้วยเรื่องความเพียร โดยส่วนใหญ่ ก็จะแสดงเรื่องของฉันทะคือความพอใจ แล้วก็มีความพยายามในการปรารภความเพียร ในการประคองจิต มีความมุ่งมั่น เพื่อป้องกันบาปอกุศลที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น เพราะนั้นเนี่ยเรื่องของความเพียรเนี่ยต้องสร้างขึ้น ต้องสร้างขึ้น ไม่ได้อยู่เฉยๆแล้วจะเกิดขึ้นได้ ใน ทั้งสี่ข้อจะขึ้นต้นด้วยคำว่าสร้างฉันทะ เพราะฉะนั้นความเพียรต้องสร้าง ต้องปรารภ ปรารภคืออะไร ริเริ่ม ต้องเข็นตัวเองต้องบอกตัวเอง ต้องทำนะ ต้องประคองจิตต้องมุ่งมั่นเพื่อป้องกันบาปอกุศล อันนี้คือความสำคัญใน ความเพียรหรือสัมมัปปธาน จำเป็นต้องสร้างขึ้นต้องทำให้เกิดมีขึ้น ใครก็ทำให้เราไม่ได้ ไม่ว่าใครก็ทำให้เราไม่ได้แม้ตถาคตเองก็ไม่สามารถที่จะทำให้เรามีความเพียรได้ ถ้าเราไม่สร้างขึ้น ด้วยตนเอง เพราะตถาคตเป็นเพียงผู้ชี้บอกทางเท่านั้น เมื่อพระองค์ชี้แล้วบอกแล้วแสดงแล้ว เธอทั้งหลายต้องเดินไปเอง ประมาณนี้เลย เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างขึ้นทุกคนที่มาประพฤติปฏิบัติณสถานที่แห่งนี้ทุกคนต้องสร้างด้วยตนเองทั้งนั้น ต้องปรารภต้องริเริ่มต้องเข็นตัวเองด้วยกันทั้งนั้น ไม่มีใครเข็นให้ใครได้ไม่มีใครสร้างให้ใครได้ไม่มีใครปรารภให้ใครได้ ชี้ได้บอกได้แนะนำได้ชักชวนได้ แต่ต้องทำด้วยตัวเอง แล้วก็ต้องมีความมุ่งมั่นต้องประคองจิตเข้าไว้เห็นไหม เนี่ยใน พระ พระสูตรเนี้ย มีบอกไว้ครบถ้วนเลย ถ้าเรา พิจารณาโดยแยบคาย คำว่าพิจารณาโดยแยบคายหรือมนสิการโดยแยบคาย ก็คือการพิจารณา โดยละเอียดใคร่ครวญโดยละเอียด สร้างฉันทะ แล้วก็พยายามฉันทะแปลว่าความพอใจต้องสร้างขึ้นมาก่อน มีความพยายาม ปรารภคือริเริ่ม เริ่มต้น แล้วก็มีความดำริมีความคิด ที่จะทำความเพียรในการเดินจงกรมในการนั่งภาวนา แล้วก็ต้องเมื่อมีความเพียรแล้วเป็นไงต้องประคองจิตเข้าไว้ เพราะจิตของเราเป็นไงจิตของเราถูกโลภะโทสะโมหะครอบงำจิต เราต้องมุ่งมั่น ในการที่จะป้องกันบาปอกุศล ถามว่าบาปอกุศลที่ว่าที่มันจะครอบงำจิตเรามีอะไรบ้าง ก็พระสูตรก่อนหน้านี้เลยศีละสูตร ภิกษุที่กำลังเดินอยู่กำลังยืนอยู่กำลังนั่งอยู่กำลังนอนอยู่หรือกำลังตื่นอยู่ก็ตาม โอ้นี่ สาธยายไปก็ รู้สึก ขนพองสยองเกล้านะ ตถาคตแสดงแนวทางวิธีการในการปฏิบัติที่ลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆนะ ตอนนี้ เริ่มแสดงในส่วนที่ เราทำอะไรอยู่ขณะเดินเนี่ย อภิชฌาคือความเพ่งเล็งอยากได้ของเขา พยาบาทคือคิดร้ายใครไหม กำลังมีความคิดร้ายใครอยู่ไหมกำลังปองร้ายกำลังคิดไม่ดีเป็นอกุศลอยู่ไหม มีความหดหู่มีความเสื่องซึมง่วงเหงาหานอนอยู่ไหม หรือฟุ้งซ่านคิดไปเรื่อยสารพัดคิด มีความร้อนใจมีความฟุ้งซ่าน มีวิจิกิจฉาคือยังลังเลสงสัยเคลือบแคลง นะ ชัดเจน ขณะเดินอยู่มีสิ่งเหล่านี้ปรากฏอยู่ในจิตของเราหรือไม่ พิจารณาดีๆ ถ้ามีสิ่งเหล่านี้ปรากฏอยู่ พุทธเจ้าเรียกอะไรย้อนกลับไปดูพระสูตรที่จระสูตรว่าด้วยอิริยาบถเดิน ถ้ายังมีอยู่ แล้วยินดี นะไม่ละไม่บรรเทาไม่ทำให้หมดสิ้นไปไม่ทำให้ถึงความไม่มี เราเรียกผู้เกียจค้าน พิจารณาดีๆนะในพระสูตรหน้ายี่สิบจระวรรคนี่เป็นพระสูตรที่บอกเรา ว่า ถึงแม้เราจะเดินตั้งแต่เช้าจรดเย็นนะเดินจงกรม ครั้งหนึ่งสามชั่วโมงสองชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง แต่ในขณะที่เดินเกิดอะไรขึ้น ในขณะที่เดิน มีกามวิตก ความตรึกในการที่จะ ยินดีพอใจมีความกำหนัดยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทางกาย มีพยาบาท มาคิดร้ายปองร้าย จองเวรอาฆาตคนโน้นคนนี้คนนั้นเกิดขึ้น มีความเบียดเบียนคิดจะไปเบียดเบียนคนโน้นคนนี้คนนั้น เป็นวิหิงสา ภิกษุที่กำลังเดินอยู่นั้น พุทธเจ้าก็บอกว่าเป็นผู้เกียจคร้าน เป็นผู้มีความเพียรย่อหย่อนต่อเนื่องตลอดไปด้วยนะไม่ธรรมดา อันนี้ชัดเจน ใครก็ตามที่มาประพฤติปฏิบัติ แล้วไปมองคนอื่นนะไม่ได้ดูกายดูจิตตัวเองแต่ว่าไปดูคนอื่น ไม่ว่าบุคคลนั้นจะเป็นภิกษุเป็นอุบาสกเป็นอุบาสิกา ปฏิบัติไปก็มองผู้อื่นไป จะเป็นภิกษุก็มองภิกษุด้วยกันมองอุบาสกมองอุบาสิกา จะเป็นอุบาสกก็มองภิกษุมองอุบาสกด้วยกันมองอุบาสิกาจะเป็นอุบาสิกามองภิกษุมองอุบาสกหรือมองอุบาสิกาด้วยกัน โอ้โหคนนี้ มีความเพียรเนาะโอ้เดิน หนึ่งชั่วโมงนั่งหนึ่งชั่วโมง เราเห็นเพียงภายนอก ภายในจิตของเขาเนี่ย เป็นอย่างไรเราไม่รู้ได้ เราไม่สามารถรู้วาระจิตของบุคคลนั้นได้เราอ่านวาระจิตของเขาไม่ออก เราไม่ทราบ เขาเดินนิ่งนั่งนิ่ง แต่ถามว่าขณะที่เดินนิ่งนั่งนิ่งยืนนิ่งหรือนอนนิ่งเงียบ มีกามวิตกหรือเปล่า มีพยาบาทวิตกไหม มีวิหิงสาวิตกไหม มีอภิชฌาไหมกำลังเพ่งเล็งอยากได้อะไรของใครอยู่หรือเปล่า มีถีนมิทธะหรือเปล่าหดหู่เสื่องซึมตัวงอคอหักลงไปเงียบไปชั่วโมงหนึ่ง อุทธัจจะกุกุจจะคือความฟุ้งซ่านใช่ไหมฟุ้งซ่านรำคาญใจเป็นไงเดินคิดไปเรื่อย จะมีพระสูตรที่บอกอยู่เนาะ อ่านี่ ภิกษุใดกำลังเดินอยู่ กำลังเดินยืนนั่งหรือนอนนึกถึงอกุศลวิตกที่เกี่ยวเนื่องกับการครองเรือนเห็นไหม อันนี้พูดถึงภิกษุแต่ว่า ในที่นี้หมายถึงภิกษุอุบาสกและก็อุบาสิกาทั้งหมดเลย เพราะเวลาพระองค์แสดงแสดงกับภิกษุในเบื้องต้นอย่างที่บอกไว้ ภิกษุ มี เอ่อเขาเรียกอะไรอะมีคุณมากมี ผลมากมีอานิสงส์มาก มีอัตภาพใหญ่ แต่ถ้าโดนก็โดนก่อนนะโดน โดนกันใหญ่ยกใหญ่เลยล่ะ <laughs> ภิกษุ เพราะว่าแต่ละพระสูตรนี่ก็ขึ้นต้นภิกษุก่อนเลย อันนั้นก็ สมดุลกันนั่นแหละ สมดุลกัน เพราะนั้นเนี่ย ถ้าเดินอยู่ใช่ไหมฟุ้งซ่าน คิดถึงเรื่องการครองเรือนไปเลย สร้างบ้านสร้างเรือนสร้างตึกรามบ้างช่องสร้างครอบคว้างครัวไปเรื่อย เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการเดินยิ้มกลิ่มจบ แล้วก็มานั่งนั่งก็ต่ออีกอย่างนี้ อันนี้เนี่ยเรียกฟุ้งซ่านใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย เห็นเดินเห็นยืนเห็นนั่งนิ่งนิ่ง ยืนนานเดินนานนอนนาน นั่งนานยังบอกไม่ได้ ยังบอกอะไรไม่ได้ยังตัดสินไม่ได้ว่าเขาเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นพระสูตรสองพระสูตรสามพระสูตรนี้ที่เราสาธยายไป ตถาคตบอกถึงการประพฤติปฏิบัติที่แท้จริง ถ้าเกิดว่าเดินแล้วยังมี กามวิตกพยาบาทวิตก วิหิงสาวิตกมีอภิชฌาคือความเพ่งเล็ง มีถีนมิทธะคือความหดหู่เสื่องซึมก็เดินเหมือน อะไรนะเดินเหมือนร่างที่ไร้วิญญาณนะเดินไป นะลอยไปเรื่อยอุทธัจจะกุกุจจะอันนี้ก็ฟุ้งไปเรื่อย เดินไปก็สงสัยไป พุทธเจ้าบอกว่าเป็นผู้เกียจค้าน มีความเพียรย่อหย่อน ประมาณนี้เนาะเราก็นำไปพิจารณากันแล้วกันว่า เราอะ อยู่หรือไม่อยู่ในประเภทไหนแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องปกติต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อน ว่า เรื่องกามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกนี้เป็นธรรมชาติของปุถุชน เพราะปุถุชนแปลว่าผู้มีกิเลสหนา เรายังไม่ได้เป็นพระอริยะบุคคลที่จะไปตัดละ สังโยชน์ข้อใดข้อหนึ่งหรือสามข้อห้าข้อ มันต้องมีมันต้องเกิด ถ้าไม่มีหรือไม่เกิดเราต้องเป็นพระอริยบุคคลชั้นใดชั้นหนึ่งแน่นอน แต่เราต้องละต้องบรรเทาตถาคตแสดงเอาไว้ว่า ละบรรเทา ทำให้หมดสิ้นไปทำให้ถึงความไม่มีณขณะนั้นที่ปฏิบัติ ที่เรากำลังประพฤติปฏิบัติหรือขณะที่เกิดขึ้น ก็ต้องนำไปบวกกับหรือว่านำไปเชื่อมโยงกับสัมมัปปธาน ในการรวบรวมพระสูตรในเรื่องที่เหมือนกัน ก็จริงแต่ว่า ท่านก็ได้เรียงลำดับไว้ ในหัวข้อต่างๆแม้แต่การแสดงพระธรรมเทศนาของตถาคต พระองค์ก็ได้เรียงลำดับเอาไว้เหมือนกัน ไล่ลำดับตั้งแต่ตื้นไปหาลึกหรือจะลึกไปหาตื้น แล้วแต่การแสดง บางครั้งก็อนุโลมคือแสดงไปตามลำดับ บางครั้งก็ปฏิโลมก็คือแสดงย้อนกลับ ประมาณนี้ นั้นพระองค์ตรัสเอาไว้บอกเอาไว้หมดแล้ว ต่อไปเราปฏิบัติที่ไหน เราก็ดูกายดูจิตของเราเอง เรา เห็นผู้อื่นปฏิบัติ เราก็อนุโมทนา แต่เราไม่ตัดสินว่าเขาปฏิบัติได้ดีปฏิบัติไม่ดีก้าวหน้าหรือไม่ก้าวหน้า เพราะเราไม่รู้วาระจิตของเขาเราเห็นเพียงกายภายนอกเขานิ่งจริง แต่ว่าภายในจิตของเขาเป็นอย่างไร ยังบอกไม่ได้ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ ซึ่ง ในศีลสูตร ตถาคตก็แสดงเรื่องภิกษุควรเดินสำรวมยืนสำรวมนั่งสำรวมนอนสำรวม คูเข้าสำรวมเหยียดออกสำรวม พิจารณาความเกิดและความดับแห่งธรรมขันธ์นี่เป็นแนวทางในการปฏิบัติ คำว่าธรรมขันธ์ในที่นี้ก็คือขันธ์ห้านั่นเอง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปก็คือมหาภูตรูปทั้งสี่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม เวทนาก็ที่เราเจอกันนะคือการเสวยอารมณ์ในส่วนที่เป็นความสุขเป็นความทุกข์ หรือไม่สุขไม่ทุกข์ เป็นความเจ็บความปวดความเมื่อยความชาความสบายใจความสุขใจความสุขกายความสบายกายความเบากายความเบาใจ ทั้งหมดเป็นเวทนา แล้วก็สัญญาคือความจำ สังขารคือการปรุงแต่งเรื่องราวต่างๆขึ้น วิญญาณก็คือธาตุรู้ ที่เราสามารถรู้อะไรได้เพราะวิญญาณธาตุ นี่คือขันธ์ห้าเกิดดับอยู่ตลอดเวลา ในขณะที่เราสำรวมอยู่ เราจะเห็นการเกิดดับของสิ่งเหล่านี้ ทั้งรูปทั้งเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเห็นอย่างใดก็ได้ในขณะที่ กำลังปฏิบัติกำลังสำรวมอยู่ ก็ยังยืนยันอยู่ว่าการเจริญภาวนาที่จะก่อให้เกิดปัญญาต้องเห็นการเกิดการดับของสภาวธรรมเหล่านี้ โดยสรุปโดยย่อเลยก็คือขันธ์ห้าหรืออุปาทานขันธ์ห้าที่เกิดขึ้น แล้วก็ย้อนกลับมาพระสูตรที่เราสาธยายไปเป็น พระสูตรที่สองเนาะเรื่องโยคะ พระสูตรที่หนึ่งว่าด้วยตัณหา ตัณหาที่แปลว่าความทะยานอยาก ความอยากได้ ความอยากมี ความอยากเป็น ตถาคตตรัสเอาไว้เลยว่าตัณหาหรือความทะยานอยากหรือความอยากได้ ของภิกษุจะเกิด เกิดเพราะจีวร ก็คือเครื่องนุ่งห่มนั่นเอง ถ้าเกิดว่านำไปเปรียบเทียบกับญาติโยมชาวบ้านหรือฆราวาสก็เสื้อผ้าของเรานั่นแหละ ใช่ไหมเป็นปัจจัยสี่ หนึ่งในปัจจัยสี่คือเสื้อผ้า ถามว่าตัณหาเกิดไหมกับเสื้อผ้า ของภิกษุก็ตาม ของอุบาสกอุบาสิกาก็ตาม ถ้าไม่เชื่อก็ลองเดินไปที่ห้างดูก็ได้ ถ้ามีคำว่าเซลล์เนี่ยใช่ไหม ก็ ยิ่งเห็นจำนวนตัวเลขเปอร์เซ็นต์เยอะๆนี่ <laughs> ประมาณนี้ เรื่องอาหารบิณฑบาต เรื่องอาหารบิณฑบาต ในส่วนของพระสงฆ์ เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยโยมก็ทราบกันอยู่แล้วล่ะ ตัณหาคือความอยาก เมื่อเกิดขึ้นแก่อาหารบิณฑบาต ทำให้พระทะเลาะวิวาทกันมาเยอะแล้ว เป็นข่าวดังเยอะแยะมากมายมีอยู่เรื่อยๆเพราะอะไรเพราะตัณหานี่แหละ แล้วถามว่าใน ทางโลกล่ะ ผู้ที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายเพราะอาหารหรือไม่ ที่ทำให้เกิดตัณหาคือความอยากหรือความทะยานอยาก ก็ก่อให้เกิดการทะเลาะวิวาททะเลาะเบาะแว้ง เป็นเรื่องเป็นราว ประการที่สามก็คือเสนาสนะหมายถึงที่อยู่อาศัย โดยเฉพาะยิ่งที่อยู่อาศัยบ้านติดกันในหมู่บ้านเนี่ย เป็นข่าวไม่เว้นแต่ละวัน อยู่ด้วยกัน มีปัญหา แล้วก็ปัจจัยที่ดีเราก็ดีกว่านั่นก็ก่อให้เกิดตัณหาเช่นเดียวกัน ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นตถาคตบอกไว้แล้ว เรารู้แล้วรู้เพื่ออะไรรู้เพื่อที่เราจะได้ ตั้งสติได้ เราจะได้รู้ว่าเหตุมันเกิดคืออย่างนี้ เราก็จะได้ไปแก้ที่เหตุ แก้ไขที่เหตุ ดับที่เหตุ เหตุเกิดจากอะไรก็ดับที่เหตุตัณหานั่นแหละเป็นเหตุ ที่ทำให้เกิดทุกข์ ในเรื่องของโยคะ ที่ท่านแปลว่ากิเลสที่ผูกมัดสัตว์ไว้ในภพ โยคะ น่าจะเป็นหัวข้อเดียวกับโอคะใช่ไหม กาโมคะภโวคะทิฏโถคะอวิชโชคะ อันนี้เป็นโยคะ โอคะแปลว่าห้วงน้ำ โยคะคือกิเลสที่ผูกมัดสัตว์ไว้ในภพ ก็คือ กามก็คือกามคุณห้า ภวะก็คือภพทิฏฐิคือความเห็นที่เป็นมิจฉาทิฏฐิอวิชชาก็คือความไม่รู้ เป็นประธาน เป็นตัวเริ่มต้นของ วัฏฏะสงสาร เป็นตัวเริ่มต้นของปฏิจจสมุปบาทประมาณนี้ ทั้งหมดทั้งปวง ตถาคต พูดถึงการ รู้ชัด ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ต้องการพรากจากโยคะทั้งสี่ ต้องรู้ชัดความเกิดความดับคุณโทษของสิ่งทั้งสี่เหล่านี้ของโยคะทั้งสี่เหล่านี้ ถ้าเกิดรู้ชัดเมื่อใด สามารถที่จะพรากจากโยคะทั้งสี่ได้ รู้ชัดอะไรรู้ชัดความเกิดขึ้นรู้ชัดความดับรู้ชัดคุณรู้ชัดโทษ แล้วก็เครื่องสลัดออก จากโยคะทั้งสี่ ตัวที่เป็นโทษนะ ตัวที่เป็นโทษ ทั้งหมดนี้ ตัวที่เป็นโทษ จะทำให้เราสามารถพรากออกได้ถ้ารู้โทษรู้แต่คุณจะทำให้เรามีความยึดมั่นถือมั่นยึดถือผูกพันในสิ่งเหล่านี้ ถ้าเห็นโทษ เราจะสามารถที่จะสลัดออกจากสิ่งเหล่านี้ได้ พรากออกจากสิ่งเหล่านี้ได้ ประมาณนี้ คงอธิบายเพิ่มเติมประมาณนี้ ให้ ท่านทั้งหลายได้ เจริญภาวนาจนกว่าจะถึงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที